ลูกหมากล่างนะคะ ตัวนี้ลูกหมากปีกนกล่าง ของ NISSAN CEFIRO ค่ะ NISSAN CEFIRO นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาวัดก่อนนะคะ วัด taper ตรงนี้ก่อนนะคะ จับแบบนี้เลยค่ะ ชิดเลยนะคะ ชิดบ่าข้างบนเลย จะได้ สี่สิบเอ็ด มิลเป๊ะๆเลยนะคะ แล้วก็เกลียว สิบสี่ มิลนะคะ โอเค เกลียว สิบสี่ มิล บ่า ตรงนี้ สิบแปด มิลนะคะ ปีกตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยววัดปีกตรงนี้ให้อีกนะคะ อยู่ที่กึ่งกลางนะคะ อยู่ที่ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า นะคะ สี่สิบแปดถึงสี่สิบเก้า เลยนะคะ ความยาว ยาวทั้งหมดเลยนะคะ แบบนี้เลย เนี่ยค่ะ บ่าตรงนี้เนาะ โอเค อยู่ที่ แปดสิบสี่ มิล นะคะ NISSAN CEFIRO